Ford Everest คันนี้นะครับเป็นตัวไทเทเนียมนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นการ wrap สีตัวนี้จะเป็นการ wrap สี เทาลัมโบนะครับผมตัวนี้นะครับผมสีเดิมจะเป็นสีเทาดำนะนะครับ ส่วนส่วนชุดหน้าเป็นชุดวิเตอร์นะครับ แล้วตัวนี้เป็นทรง วี สอง นะครับไฟเป็นสีฟ้าด้าน กันชนนะครับผมตัวนี้เป็น วี สอง เช่นเดียวกันนะครับเป็นสีดำเงาตัดอ่าแล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับผมตัวนี้ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กของแวมไพร์ก้านวายนะครับยางโตโยไท Open Country สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที คิวล้อแบบโป่งนะครับผมตัวนี้ แล้วก็จะเป็นการ wrap นะครับผม wrap ทั้งหมดเพราะปกติอาจจะเป็นโครเมียมหมดนะครับผมผมก็จะ wrap ด้วยแล้วก็หลังคาก็ wrap ครึ่งคันตัวนี้พิมพ์ panoramic moonroof ด้วยนะครับเป็นซันรูฟขนาดใหญ่เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็มีท่อนะครับเป็นท่อ เอส เค เอส ท่อคู่ออกข้างเดียว อันนี้เป็นท่อหล่อก็จะเป็นสี โครเมียมนะครับผมแล้วก็ตัวเป็นไฟ Cayenne นะครับผมแล้วก็จะมีไฟเบรกนะครับผมไฟถอยตัวนี้นะครับผมเป็นคำว่าเอเวอเรสต์ด้วย ฟิล์มผมก็จะติดเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับบานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ นะครับชุดครอบนะครับเป็นสีดำเงา ถ้าลูกค้าอยากได้แต่งเท่ๆหล่อๆนะครับเหมือนคันนี้ก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับผมผมจารึกที่สาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ